ดูตัวนี้ ต้องแป๊บเดียวเต็มคอแล้ว Six Sense ครับ อาร์มันโด Six Sense สีดำครับ action ว่ายน้ำครับ ต่ำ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 ครับเป็นงานยางครับ เร็วๆนี้เจอกันครับอาร์มันโด Six Sense ไซส์สัก2-3 ขีดครับ2 ขีดได้ตัวนี้ โอเคแค่นี้นะ เดี๋ยว ไม่ได้กูอีก
เอา ก็นึกว่าจะให้กล้องใต้น้ำ
อ๋อไม่ต้องครับ นี่เลย เดี๋ยวตัวนี้ครับเราจะปล่อยครับ นี่ครับ Six Sense ว่ายน้ำ อาร์มันโด Six Sense เย้ ปล่อยครับ ไปเลย ไปแล้ว แค่นี้นะ
เอากล้องใต้น้ำมาปะ โอ้นี่ไงสาหร่ายใช่ปะ
หญ้าต้องได้ปลูกได้
มีปลาช่อน
อือหือ
อยู่แล้วเรียบร้อย ทอดแน่นอน
ใหญ่
ใหญ่
มีปลาช่อนบอกว่ามีปลาช่อน
เข้ามาก็ยังหนีหน่อยก็
ตืดเลย
ยังมีอันนี้อยู่
โอ้โหเหี้ยติดต่อ
ต่อ
แล้วปลาอยู่วะ
อยู่
นะเม็ดกัดเลยนะ
ขึ้นไหม
โอ้โหหลุดไปแล้วเหี้ยเอ้ย
จัดติดต่อดิ ตัวใหญ่ซะด้วย
ปลามุดต่อ
ตัวหนาม
เรียบร้อย
มาแล้วหนึ่งลาย
มันเป็นผมโดนหน้าคุณเลย มันก็หาได้เหี้ยแต่ละตัว
บรรยากาศที่เป็นยังไง อันโดซิกเซนสีขาว เต็มคอ
ปีกขยับได้นะครับ
ประมาณนั้น
ปีกนี่ให้ตัวได้นะครับปีก
เดี๋ยว ต้องปล่อย
ปล่อย ปีกตัวนี้นะครับอย่างที่ของนวัดใช้เนี่ยครับคือปีกจะไม่เกี่ยวกับปลากัดจะถูกหรือไม่ถูกนี่ตัวเล็กนะครับเนี่ยครับปีกมันจะหุบได้หุบไปหน้าหุบไปหลังได้ปกติปลากัดปุ๊บมันก็จะหุบได้ปกติ นะครับ
ปล่อยนะจ๊ะ
ทำคลิปไม่ได้ไหมใต้น้ำอ่ะมันก็ตัวก็พอได้อยู่นะ
4 ขีดได้
แล้วแต่นะ
3 ขีด
มันก็ดีนะเพราะว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็สะขาขาวกันไป
ออกมาหรือเปล่าวะ โอ้ออกมาเว้ย นะ
ครับ
ถ่ายแล้วก็ได้มั้ยมันมองไม่เห็นเลย แล้วลงน้ำ
เปิดยัง
เดี๋ยวยังไม่เปิดแล้ว
มันล็อกไว้ป่ะ
เปิดแล้ว
กดนี่ก็ได้ถ้ามันเป็นโหมดวิดีโออยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว อัดละ
จุ่มน้ำเลย
ครับผม เลือดเต็มเบ้าตา
แค่นี้นะ แล้วก็ตีลังกาปล่อยด้วย
อืม
เอา
มีต้องตีลังกาปล่อยนะ
ปล่อย
โอ้ยจะไม้เดียวเลย
ตีลังกาปล่อยด้วย
จะดูต่อไปเลย
เราจะทำตามสัญญา
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยนะ
สวิงเหรอ
สวิงหน่อยสวิงดีสวิงดีตัวใหญ่ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ๋อ
เขียวมือ
ตัวเดียวจบ
เอา
ดีไม่หลุดค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้
ไม่หลุดแล้วเขาเต็มเลย
ซิกเซน
ตีลังกาปล่อยด้วย
ไม้เดียวครับไม้เดียวเลยแหละนี่ไม้เดียว
อ๋อไม่มีแล้ว
ที่ผายตอบีว่าเรียตีไปแล้วบั้มเลยมึงเอ้ย
ไม่มีเดี๋ยวออกกลางน้ำให้
กลางน้ำเลยต่อ
แถวนี้ไม่มีหรอก
โอ้โหตัวนี้อ้วนตึบเลยครับตัวนี้
มีต่ออยู่นี่ต่อ มีต่ออยู่ตรงนี้ต่อนึงออกไปนู้น
อ้วนบับเลยครับกัดซิกเซนโลได้
อ้วน
อยู่ใต้น้ำนี่แหละไม่รู้ว่าตรงไหน
ครับตัวนี้ โอ้ย โลได้ครับตัวนี้ ซิกเซน สีเขียวนะครับ เรื่องปีกไม่ใช่ปัญหานะครับปีกเป็น ฉีดพลาสติกมาครับตัวนี้
ให้ดูหน่อย
พลาสติกที่ปีกนะครับ
กล้องใต้น้ำหน่อย
สามารถกัดได้ครับตัวเล็กตัวใหญ่กัดได้หมดนะครับ action ว่ายน้ำครับ ไม่เลื้อยไม่โดดไม่ส่ายว่ายน้ำครับตัวนี้ ซิกเซนครับอาร์มันโดซิกเซน สัมผัสมรณะครับ เดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้
ลองตีลังกาไหม
ตีลังกาเดี๋ยวลงไปปล่อยน้ำเดี๋ยวลงไปปล่อยน้ำมึงเอากล้องอะไรลงปล่อยน้ำ
ไม่ต้อง
เนี่ย ปล่อยในน้ำก็ปล่อยในน้ำผมก็หลงด้วย
ผมก็ร้อนเนี่ย
ร้อน
อยากจะลงกันเลย
โอ้ยเหี้ยก็จะหาได้แต่ละตัว
บทจะได้ก็แป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวเรามาปล่อยครับตัวนี้ gripper ก็ไม่มีครับ
ต้องเอาให้มันเป๊ะๆอย่างนี้ หายเดียวจบเลย
ดีนะ ดีนะนายบอกว่าให้ลองดูนะ
เออ
นี่ครับ
มันมีไงมันเคยมีปะ
ซิกเซนครับ โอ้ สงสัยจะ
เดี๋ยวจะพากลับไป
ใช้โลนะ
บ้าน
ว่าหลุดก่อนนะมั้ง
ฮะ
เผลอๆว่าหลุดก่อนนะ
เอาเลย
จบ ไม่ได้เลย
สายโอ้ถ่านชาร์จอยู่ที่ตูดดิเฮียเปียกน้ำไปแล้ววะถ่านอะ
หลุดก่อน
ไม่รู้งั้นนะ